วิถีบล็อกเกอร์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน welcome เข้าสู่ yeseul Vlog นะคะ วันนี้นะคะเรามีนัดกับเพื่อนเราจะไปคลองบางหลวงกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันที่คลองบางหลวงนะคะ เราอยู่กับเพื่อนบน MRT แล้วนะคะ
Thank you.
ร้อนมากทุกคน แต่สว่างจ้ะ <laughs> หน้าติดแกรม เราจะไป วัดกันก่อนนะคะ วัดชื่อว่าวัดกำแพงบางจากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยเพชรเกษมเมื่อกี้เป็นซอยเพชรเกษม 22 นะคะ ถ้านั่งจากตรงนี้นั่งวินไปได้แบบไปคลองบางหลวง 15 บาท แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปซอยเพชรเกษม 20 นะคะ
มันร้อน
วิถีบล็อกเกอร์นะคะ
ไม่เห็นยอดรถ ไม่จำเป็นต้องเห็นยอดรถก็ได้
วันนี้เราถึงบ้านทุ่งค่ะซึ่งวันนี้เป็นวันเสาร์ นี่คือจำนวนผู้คนที่หลั่งไหลมา
340ค่ะ
เลือกทำเป็นสร้อยข้อมือกับสร้อยคอ เพื่อนทำเป็นสร้อยข้อมือและทำเป็นสร้อยคอ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าผลงานเราจะออกมาเป็นยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราไปเลือกลูกปัดกันก่อน รู้ว่าจะทำยังไงดีอะทุกคน ไม่มีหัวศิลปะ ขอดูหน่อยได้อะไรมาบ้างนี่ทุกคนเราได้ลูกปัดมาแล้ว ทุกคนอาจจะไม่เห็นหยิบมาเยอะมากไม่รู้จะได้ใช้หมดหรือเปล่านะสารภาพจากใจจริงว่าก็ไม่เคยร้อยลูกปัดแบบร้อยสร้อยคออันนี้จะเป็นแบบ handmade ของเราอันแรกนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปดูกันว่า จะรอดหรือว่าไม่รอด
A few moments later.
ยาวมาก นี่กระบวย น่ารักมากทำเสร็จแล้วนะคะทุกคน คาเฟ่บ้าน อันนี้คือผลงานนะคะทุกคนดูโชว์ผลงานหน่อยค่ะ นี่สวยมาก ทุกคนอันนี้คือเราอะซื้อมาเป็นแบบว่าร้อยสร้อยข้อมือกับสร้อยคอใช่ไหม แล้วมันก็จะแถมแหวน <laughs> หนึ่งวง
เราคิดว่าคือเขาอ่ะจะแบบให้เราร้อยสร้อยข้อมือกับ สร้อยคอแล้วเขาจะแถมแหวนมาให้แต่จริงๆอ่ะเขาให้เรามาร้อยเอง
โอ้ตอนนี้มันไม่มีที่นั่งแล้วทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วงที่คนกำลังมาเยอะมาก เราก็เลย ยืนร้อยนะคะ กินข้าวกันปะ
อืม ร้านนี้นะ
อืม ตอนนี้เรามากินข้าวนะคะ ชื่อร้านว่าครัวคุณอ๋อย ครัวคุณอ๋อย
เรา ถ้าไม่อยากกินอะไรก๋วยเตี๋ยวข้าวผัด พวกต้มยำ
อยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำ หมูดีกว่าว่าอะไรอ่ะ
ครัวต้มยำทะเล
เอาเส้นอะไร
เส้นเล็ก
ก๋วยเตี๋ยว
แกร็บได้ โอ้น่าดีมากสวยมากพระเจ้าสร้าง คือต้องซื้ออินิฟรีเลยไหม
โอ้สวยมาก มันมีความแบบเงาเงาตรงหน้า
เงาเงา
ตอนนี้เราอยู่ที่ MRT อิสรภาพนะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไป คาเฟ่อีกหนึ่งที่นะคะ
ไปคาเฟ่อเมซอน เพราะว่าแบบแถวพวกเพชรบุรีอะไรเงี้ยไม่ค่อยจะมีนะคะ
จริงเหรอ
แถวฟูมาก
ก็เรากำลังจะไปอีกหนึ่งคาเฟ่กัน เดี๋ยวไปดูว่าเป็นคาเฟ่อะไรนะคะ Let's go. อันนี้ก็จะเป็นให้สั่งอาหารนะคะ ร้านน่ารักมากทุกคน สั่งเมนูกันก่อนนะคะ เฮ้ย
ว่าเดี๋ยวเมีย
แต่นมเย็นก็ดู น่ากิน
สวย
มันดูน่ากินด้วยไง
เอาไหม ค่ะนี่นะคะ ข้างบนนะคะ สวรรค์ มันน่ากินมาก เชิญ
ก็ตอนนี้เราออกมาจากคาเฟ่แล้วนะคะ เป็นไงบ้าง
ร้อนมากถ่ายรูป
ถ่ายรูปฉ่ำเป็นคาเฟ่ที่แบบว่าสวยอะมุมถ่ายรูปเยอะ
สวยมาก
แต่ว่าจะเป็นร้านแบบไม่ได้ใหญ่มากนะ เป็นร้านเล็กๆเองสนุกดีนะคะทุกคนก็ถ้าเกิดใครแบบอยากมาแวะมาคาเฟ่ก็มาได้
นี่ก็ Happy Birthday นะคะ
ซึ่งเป็น Happy Birthday ย้อนหลังอุ้ย
อย่าลืมมา Happy Birthday มันเกิดฉันนะ EP หน้ามีไหมคะ
EP หน้าดูก่อนนะคะ EP นี้ได้ตัดหรือเปล่า วันนี้ก็เดี๋ยวจะปิด vlog ไว้เท่านี้แล้วนะคะ บ๊ายบาย